สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้มาส่งงานนะครับกับ Toyota Camry นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนอัปเกรดไฟหน้านะครับ เป็น Projector Bi-LED LASER PHOENIX PRO-MAX 55 วัตต์นะครับพร้อมกรอบวงแหวน LED Bm Style นะครับ เรามาดูแสงหน้ารถกัน ไฟหรี่ครับ นี่ครับไฟหรี่นะครับ เป็นกรอบวงแหวน LED Bm Style นะครับ ตามครับ แสงเข้มๆ cut off คมๆนะครับ สูงครับ โปรเจคเตอร์ทางร้านเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะครับ เรามาดูแสงหน้ารถกัน สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกและในตัวรถแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ สนใจติดตั้งงานดีๆเนียนๆติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ให้บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับ ขอบคุณครับ